เพลง Powerpuff Girl โหยาก เธอดีใจถามเราไหมว่าดีใจหรือเปล่า <laughs> ผมไม่ได้ถามหาความเห็น รักแรกพบ พรุ่งนี้พี่กระชาไปไหนไหมตาดูตารางงานได้ที่ไหนเหรอพรุ่งนี้ ไม่ได้มีไปไหนครับมี ใช่เอาจริงๆหลังๆมาก็ไม่ได้มีตารางงานอะไรแบบเยอะแยะมากมายขนาดนั้นเลย ขอบคุณครับ มาเจอกันใน ขอแฮมทาโร่อีกรอบชอบมากครับ มาเจอกันใน TikTok ก็ได้ครับ เสียงก๊อกแก๊กคือเสียงนินครับนิน ทำคชาสัญจรตามรายรถไฟฟ้า เส้นสีไหนอะ <sighs> เส้นสีเขียวชอบสีเขียว <laughs> แกฉันหิวฉันเสียพลังงานในการดูแกมากไป เขียวเธอใกล้หน่อย พยายามโบกมือทักทาย พยายามส่งยิ้มให้ไป พยายามส่งความรู้สึก ส่งไป พยายามมากมายเท่าไร พยายามมากมายเหลือเกิน เพียงอยากเดินข้างกันเหมือนเก่าเท่านั้น แปลกใจจริงไม่รู้ทำไม ทำไมเธอมองไม่เห็น หรืออาจจะเป็นฉันเป็นแค่เพียงวิญญาณ แอบมองเธอคอยเฝ้าดูอยู่ อยากจะรู้เป็นไงบ้างหนอ ยังเฝ้ารอนับวันเวลาพบกัน แต่สุดท้ายก็รู้ความจริง ความจริงไม่ใช่ความฝัน ลาลาลาลับกันไปไกล ไกลแสนไกลห่างไกลไกลกันเหลือเกิน จบเถอะ <laughs> ช่วงนี้อินเพลงไหนอยู่ครับ ต้องกลับไปดูเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนว่าในหน้า playlist ตัวเองฟังเพลงอะไรบ่อยๆจำไม่ได้ไหม คุณนุ้ยสวัสดีครับคิดถึงขอบคุณนะครับ สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีครับ อ่ะ เพลงอะไรนะฟังล่าสุด ที่ฟังบ่อยๆช่วงนี้น่าจะเป็นอโลนิก้าครับผมของเรนนี่ครับ ทำไมขอทะเลใจกันเยอะจังเลยนะ ติดฝนติดฝนยังติดในใจเรา ถ้าลองได้ลองให้ฟังไปแล้ว ขอฟังแบบให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน คือแบบยังจำเมโลดี้บางท่อนไม่ได้เงี้ยครับ ทำไมเราเจอนายตอนดึกพร้อมนอนแล้วล่ะ นุ้ยฝากกดติดตามไปด้วยนะเพราะว่าเราจะพยายามมาบ่อยๆแหละช่วงประมาณ3 ทุ่มอะไรเงี้ยครับ พี่ชาขอป้ายยาวันนี้หนูไปจุ่มอาร์ตทอยมาเป็นจิ้งจอกหูใหญ่น่ารักมากไม่เห็นภาพทำอะไรผมไม่ได้หรอกครับ แท็กไปแล้วในทวิต ให้ตายเถอะ ใจร้ายจัง มาบ่อยๆเถอะ มีโอกาสจะมาบ่อยๆนะครับ ได้ดูแฟนคอนน้องเต็นไหมครับพี่คชาอ๋อไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยครับ เดี๋ยวทำ challenge โอ้โหขนาดนั้นเลยกทมมีฝนไหมกทมฝนไม่ตกนะเท่าที่ผมอยู่มาก็ยังไม่ตกครับ รัก เมื่อคืนตกช้ำ หนูไปดูแทนแล้ว โอเค เมื่อคืนตกช้ำเลยเหรอบางบอลเงียบมากครับ อยากฟังเพลงที่น้องเต้นร้องนิดนึงพอ ให้ฉันนิดนึงพอหรือเปล่านะไม่ไหมนะ พี่ชอบหนูที่สุดเลย ทิกแท็กโทแป๊บนึง ไม่เห็นคอร์ด สงสัยมาหนองบัวหมดฉ่ำมากทั้งลม ลมแรงด้วย เห็นใน TikTok มา เพลงไทยไปร้องเพลงอะไรเหรอครับ พี่ชอบหนูที่สุดเลยโอ้ต้องไปฟังแหละ เดี๋ยวลองไปฟังดูครับ ต้องไปฟังหลายเพลงเลย อยากฟังเผื่อลืม จำคอร์ดไม่ได้ อยากให้พี่ชา react โอเค โอ้ Some Other Day เคยแต่ฟังอะ ขอ Singular หนึ่งเพลง รถไฟบนฟ้าท่อนแรป <laughs>
เบาๆ4คอร์ดมั้ง
เวลาที่ต่างกันของใจ ได้ขีดเส้นแบ่งระยะทางเอาไว้ เมื่อมีอีกคนอยู่ไม่ไกล แต่มันก็มีอีกคนที่ไกลห่างทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ทุกเวลา เฝ้ารอ พบหน้า สบสายตา